เป็นหอย ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ สอง เมษายน สองห้าห้าหก เนาะ วันนี้รถ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ เอ่อ มาติดน็อกที่ร้านเรา ไมล์รถอยู่ที่ สองพัน กิโลนะครับ อ่า เดี๋ยวตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆเนาะ แทงรูกุญแจบิดรูกุญแจเลยพัง เขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้ แต่ตอนนี้โจรเอาแม่เหล็กมาละ เอาแม่เหล็กมาแทงรูกุญแจนี่บิดจาก off on ก็ ก็เปิดได้ละ เอาแม่เหล็กมาฝังลูกกุญแจมาเนาะ เปิดตรงนี้แล้วก็แทงได้หมดละ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการขโมยให้ดูเนาะ อ่า การขโมยผมล็อกปิดเสียงได้นะครับ ผมกดล็อกสองครั้งให้ดู ตึ๊ดตึ๊ด อ่า ล็อกปิดเสียงตึ๊ดตึ๊ด ใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้าน การขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องเนาะ ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะร้องละ หรือว่าใครขี่รถดังๆใกล้ก็จะร้องละ ผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป แทงปุ๊บ บิด ร้องจะร้อง สตาร์ทจะไม่ติดนะครับ บิดกลับ ก็จะไม่หยุด จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก อ่า แต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ แอร์เบสไอนะ ของเราคือกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็จะพังเนาะ เดี๋ยวผมจะสั่งสตาร์ทที่รีโมทตรงนี้เลยเนาะ กดให้ดูนะ รถติดเลยนะครับ รถติด ดับเครื่องกดดับ กดปลดล็อกนะครับ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผีแทงรูกุญแจรถเราไป เขาสตาร์ทรถไป สมมุติเราลืมล็อกรถ เขาสตาร์ทรถไป เฮ้ย มาขโมยรถเรา กดปุ่มปลดล็อก รถดับนะครับ การขโมยราคา พันสองร้อย นะครับ รับประกันให้หนึ่งปีแถมรีโมทให้สองตัวเนาะ ก็เว็บไซต์ผมเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม หรือว่าเว็บ จี เอ็ม สอง ยู ดอท คอม เนาะ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ก็ใครอยากติดตั้งก็ส่งพกงทั่วประเทศนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ